Surfskate แตกต่างกับสเก็ตบอร์ดตรงไหน และสามารถเอาแผ่นเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นแบบสเก็ตบอร์ดได้หรือไม่ ผู้ที่อยู่ในวงการสเก็ตมากว่า ยี่สิบ ปีจะมาตอบคำถามนี้ ดูคลิปนี้จบเพื่อนๆจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างแจ่มแจ้งแน่นอนครับผม
ก็เอาเป็นประเด็นประเด็นไป ข้อแรกก็
ประเด็นอืม
ถ้าถามว่าความแตกต่างกันก็คือการเล่นสเก็ตบอร์ดทั่วไปอ่าถ้าจะให้เข้าใจง่าย ไม่ได้แบ่งแยกนะ แต่คือเรียกเป็นประเภทได้ชัดเจนก็คือ
อืม
สเก็ตบอร์ดทั่วไปก็คือ street
อืม
street skateboard street skateboarding อ่าอะไรแบบนี้แล้วแต่จะเรียก
อืม
ก็พวกนี้มันก็จะเล่นได้ทุกที่ครับตามสถานที่ต่างๆ
อืม
เล่นได้หมด แผ่นก็จะเป็นทรงปกติทั่วไป nose tail เท่ากัน
อืม อืม
นะเขาเรียกว่าทรง popsicle ก็คือเหมือนหัวกลม ท้ายกลมเท่ากันแผ่นยาวไม่เกิน
อืม
สามสิบสอง นิ้ว wheelbase จะไม่เกิน สิบสี่จุดสองห้า นิ้ว
อืม
แล้วก็น้ำหนักเบา
อืม
เพราะมันต้องใช้เรื่องของความเด้งของแผ่นไม้
อืม
ดีดป๊อกดีดป๊อกเพื่อจะใช้ในการ ollie
อืม
อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เล่นได้ทุกที่ ก็จะแบ่งเป็นสายอีก ก็จะเป็นสาย street จริงๆ ก็คือเล่น street ทั่วไปเล่น handrail เล่น step
อืม
โดดบันไดกายขอบกายเหล็ก
อืม อืม
กับสาย transition สาย transition ก็เป็นอีกหนึ่ง surf simulator เลยก็ว่าได้คือเหมือนแบบคล้ายๆเป็นการจำลองเซิร์ฟมาเหมือนกันสาย transition ก็คือการเล่นใน bowl ใน bowl ก็คือในสระว่ายน้ำที่
อืม
ปรับแต่งให้เป็นกึ่ง ramp ก็คือจะโลไปโลมาขึ้นไปไต่ขอบก็คือนั่นนะก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งสไตล์ transition นะครับ
อืม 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 อ่า อันนี้ก็คือเป็นสเก็ตบอร์ด ก็คือจากที่ดูเนี่ยคือเหมือนกับว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันจะต้องกระโดดหรือว่าต้องไปเจอกับ step ต่างๆเยอะกว่าเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม
ใช่ เขาเรียกว่าต้องต้องมีการ action
อ่า
มันคือ action sport ที่แบบบู๊เยอะอยู่กับอุบัติเหตุตลอดเวลา
อ่า ก็คือเอาง่ายๆว่าสเก็ตบอร์ดมันจะมีความแบบที่อย่างที่เมื่อกี้โจบอกก็คือว่าต้องเล่นบนถนนต้องเล่นบนกับกับอุปกรณ์อะไรที่อยู่บนบกก็คือว่ามันจะเป็นการเล่นที่แบบเน้นกับการเล่นอะไรที่อยู่บนบกจริงๆแต่เซิร์ฟสเก็ตก็เหมือนกับว่าเขาจำลองทางน้ำมา
จำลองเซิร์ฟอ่ะกลับมาที่เซิร์ฟสเก็ตก็เซิร์ฟสเก็ตก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบเซิร์ฟบนบกเหมือนจำลองการเซิร์ฟในทะเลจริงๆ
อ่า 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 อืม อืม
ขึ้นมาใช้บนบกขึ้นมาเล่นบนบกถามว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเหรอมันเพิ่งมาใช่ไหมอะไรเงี้ยทำไมถึงฮิตในเมืองไทยก็จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันอยู่คู่กับสเก็ตบอร์ดตั้งแต่ยุคเริ่มแรกเลยครับตั้งแต่ยุคตั้งต้นเลยคืออาจจะอันนี้ผมก็คิดว่านะหมายถึงว่ามันก็น่าจะเกิดมาใกล้ๆเคียงกันแต่แค่มันอยู่ในคนกลุ่มน้อยหมายถึงว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันจะอยู่กับคนที่เล่นเซิร์ฟในทะเลจริงๆแล้วพอคลื่นมันหมดเนี่ยเขาก็ต้องมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตเพื่อที่จะว่าให้
อ่า
skill เขายังอยู่ให้กล้ามเนื้อให้สรีระให้ทรงของเขายังเป็นเซิร์ฟสเก็ตอยู่อ่ะยังเป็นเซิร์ฟจริงๆอยู่เหมือนแบบซ้อมเพื่อรักษา skill บนบกในในกรณีในช่วงที่คลื่นมันหายไป
อ่า
ครับ
พอถ้าเกิดเรารู้ประวัตินี้ปุ๊บอะเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยทำไมคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะอันนี้หมายถึงคนที่เล่นเซิร์ฟจริงๆนะท่าทางเขาต่างจากคนที่เล่นสเก็ต street ท่าทางเขาจะเหมือนกับอยู่ในน้ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เอาเอามาเล่นบนบกอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าแล้วอย่างนี้ด้วยความที่การเล่นน่ะมันแตกต่างกันอย่างนี้อุปกรณ์มัน มันต่างกันไหมเห็นเห็นมันเป็นแบบถ้าเกิดแบบบางคนที่เขาไม่รู้เขาอาจจะเห็นว่าเฮ้ยแผ่นมันก็คล้ายกันอีกมันต่างกันไหม
ต่างไหมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างนะ
อืม
ต่างนะต่างนะแต่ใช้ด้วยกันได้
อืม
อ่าแตกต่างแต่ใช้ด้วยกันได้
อืม
ถามว่ามันอะไรมันใช้ด้วยกันได้บ้างมันใช้ด้วยกันได้หมด
อืม
เพราะอุปกรณ์มันเหมือนกันครับมันคือล้อยูริเทนมันคือ truck ที่เป็นอลูมิเนียมอัด
อืม อืม
มันคือลูกปืนเบอร์หกศูนย์แปด
อืม
มันคือล้อยูริเทนมันคือ bushing ยูริเทนคือทุกอย่างมันมันมันเหมือนกันครับ
อืม
ต่างกันแค่ การใช้งานเฉยๆมันใช้ร่วมกันได้หมดทุกอย่างกระดาษทรายของสเก็ตบอร์ดก็แปะกับแผ่นเซิร์ฟสเก็ตได้ครับ
อืม
custom อย่าไปซีเรียสว่ามันจะต้องตรงสายเท่านั้นครับ
อืม อืม
มันใช้ด้วยกันได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อืมแล้วระบบการทำงาน
ระบบการทำงานก็อ่ะนี่เดี๋ยวจะให้ดูวันนี้พอดีเลยที่ร้านพอดีก็
อืม อ่าไป อ่าโชคดีมากนะครับ
โชคดีครับ
มาที่ร้านดีเลยเพราะว่ามีหลายแผ่นถ้าเกิดแบบเราไม่มาที่ร้านอาจจะไม่ไม่ได้เห็น
ใช่อยากรู้ก็เข้ามาดูได้นี่เราจะเริ่มจาก
นี่
street skate ก่อน
อ่าสเก็ตอ่า
อ่า street skateboarding ก็จะประมาณอย่างนี้
อ่า
นะครับก็เป็นแผ่นทรง popsicle นะครับ
อ่า
nose กับ tail
อ่า
จะ
คอส
ใกล้เคียงกัน
อ่า
ด้านหนึ่งก็แปะ grip tape กระดาษทรายอันนี้คือขี้เกียจแปะเต็มครับก็เลยแปะมั่วแต่พอทำอย่างนี้ไปเสร็จปุ๊บก็รู้แล้วว่าแปะเต็มๆแบบเดิมอะง่ายกว่าครับอย่างนี้เหนื่อยเสียเวลาเท่าเปล่า
อืม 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 <laughs> อ่า อ่า
นะครับแล้วก็นี่ส่วนในส่วนของ truck truck ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่า
truck street ทั่วไป
อ่า
นะครับเป็น truck แบบ kingpin ปกติมี bushing ให้ตัวได้นิดหน่อย
อืม อืม
เนี่ยเขาก็จะให้ตัวได้แบบระดับหนึ่ง
อืมเวลาเลี้ยวอ่า
เลี้ยวได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เนี่ยเห็นร่องรอยก็คือ truck มันเอาไปกายเนี่ยเอาไปเล่นมันสามารถใช้ไต่กำแพงไม่ใช่สิไต่ขอบเหล็กไต่อะไรได้อะไรอย่างนี้
อ่า อืม อืม ตามขอบ
ใช่แล้วก็จะแผ่นก็จะ
ฟุตบาทตามอะไรก็ว่าไป
น้ำหนักแผ่นก็จะไม่เยอะเท่าไหร่
อืมเดี๋ยวถ้าเกิดเซิร์ฟสเก็ตล่ะ
นะครับ ต่อมาเซิร์ฟสเก็ต
อืม
เซิร์ฟสเก็ตมันก็มีสองระบบก็คือมันจะเป็นระบบ
อืม
truck bushing กับ truck สปริงใช่ไหมครับพี่
อืม
เรามาดูกันที่ระบบระบบ bushing ก่อน
อืม
อ่านี่ก็จะเป็นเซิร์ฟสเก็ตระบบ bushing
อืม
ก็คือนี่ให้ดูมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเหมือน truck Skateboard แหละแต่เขาจะกลับด้าน
อ่า
kingpin มา
อ่า
กลับด้าน kingpin มาอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้สเก็ตบอร์ด
อ่า
kingpin มาอยู่ข้างหลังเนาะนี่พอมาเป็นเซิร์ฟสเก็ต
อ่า
kingpin ก็อยู่ข้างหน้ามีลูกยางหนึ่งตัวสองตัวเหมือนกันรองน็อตเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ทรงก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยเห็นไหมครับ base plate จะเป็นอย่างนี้
อืม
จะสูงสูงขึ้นมานิดนึง
อืม อืม
มันต้องสูงขึ้นเพราะว่า เขาจะต้องใช้ล้อใหญ่ล้อใหญ่และนิ่มเนี่ยล้อจะใหญ่ขึ้น
อ่า อ่า
นิ่มขึ้น ให้ truck ให้ตัว ได้โคตรเยอะนี่ครับ truck มันจะให้ตัวได้เยอะ
อืมได้เยอะ
อ่า
วงเลี้ยวจะก็คือเอาง่ายว่าเลี้ยวได้ดีกว่า
วงเลี้ยวมันก็เลยได้ ใช่ได้วงเลี้ยวที่เยอะแต่คือ
อ่า
แต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะให้วงเลี้ยวมาไม่เท่ากันนะแต่มาถามว่าพี่ ใช้บอร์ดยี่ห้อนี้อยู่มันเลี้ยวได้นิดเดียว
อืม
เปลี่ยน bushing แล้วมันจะเลี้ยวได้เยอะขึ้นไหมไม่ครับ
อืม
bushing มันจะเป็นเรื่องของการตอบสนองที่ดีขึ้นแต่วงเลี้ยวได้เท่าเดิมเพราะ
อืม
truck เขาให้มาแค่นั้น
อืมเอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
นะครับ
เราเอา truck ของเซิร์ฟสเก็ตไปใส่ในสเก็ตบอร์ดมันจะทำให้เล่นลำบากไหมหรือว่าหรือว่ามันจะกลายเป็น
ก็เล่นได้ ก็เล่นได้เล่นได้แต่พอระยะมันสั้นขึ้นอ่ะ
อ่า อ่า
มันจะยากสำหรับคนที่ยังเล่นไม่คล่อง
อืม
อ่ามันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าจากส่วนตัวที่ผมเคยลองอ่าเอา
อืม
truck เซิร์ฟสเก็ต ไปอยู่กับแผ่นสเก็ตบอร์ด wheelbase สิบสี่สิบห้าประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย
อืม อืม อืม
ด้วยน้ำหนักที่เบาครับแล้ว truck ที่นิ่มไวตามสไตล์เซิร์ฟสเก็ต
อืม
feeling มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆรถ drift อ่ะ
อืม
มันพร้อมจะเสียอาการตลอดเวลา
อ๋อ
องศามันจะเกินปกติ
อ๋อ
แม้ว่า truck truck มันให้ได้เยอะอยู่แล้ว
อืม
แต่พอมันแคบมันแคบน้ำหนักเบาความเหวี่ยงของท้ายของแผ่นมันก็จะมากขึ้น
อ๋อ
มันจะมันจะทำให้เราเสียอาการตลอดเวลาทุกครั้งที่เรา
อ๋อ
generate หรือเรา pumping
อ๋อหรือว่าบางบางทีแบบอย่างนี้จะเสียการไหมถือว่าเราเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมเรา ต้องการจะกระโดดแล้วพอเรากระโดดแล้วพอเราลงแผ่นมาแล้วแบบ truck มันยวบเราก็อาจจะ
ก็มีเสียอาการอย่างนั้นได้มากขึ้นแล้วก็แต่ถ้าเป็นเล่น
เสียการได้มากกว่า อ่าอ่า
feel carving ก็จะได้วง carve ที่แคบสั้นแต่เหนื่อย
อืม อืม
เพราะมันใช้ร่างกายเยอะมาก มันจะเหนื่อยกว่าปกตินิดนึง
อ่าก็คือผมรู้แล้วผมว่ามันเหมือนกับอย่างของพี่นะพี่เล่นจักรยานอ่าก็มันจะมี flatland street อะไรเงี้ย มันก็อะไรมันก็ใส่ด้วยกันได้นั่นแหละแต่ว่าถ้าใส่ปุ๊บมันก็ต้องให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของแต่ละคนว่าแต่ละคนต้องการเล่นแบบไหนอ่ะต้องการวงเลี้ยวเยอะไหมหรือว่าต้องการ
อ่า
กายเยอะกระโดดเยอะหรืออะไรมันก็แล้วแต่ก็คือ อ่าปรับเซตให้เท่าเข้ากับการเล่นของเราซึ่งถ้าเกิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่รู้ก็มาปรึกษาได้ใช่ไหมมาปรึกษาทางร้านได้
ได้ ใช่ไม่ต้องรีบครับอ่าของพวกเนี้ยมัน
อ่า
มันเป็นของใครของมันน่ะมันเป็นของใครของมันฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ต้องรีบ
อืม อืม อืม
ก็คือเลือกแบบที่เหมาะกับตัวเองหนึ่งเลยคือคุณจะได้เจ็บตัวน้อย
อืม
ไม่ได้เจ็บตัวในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเงินที่คุณจะต้องเสียไปมันจะได้คุ้มค่า
อืม
complete หนึ่งไม่ใช่ถูกๆ
อืม
แต่หนึ่ง complete เนี่ยมันใช้ได้นาน
อืม
ในเมื่อคุณจะซื้อของที่มันใช้ได้นานน่ะเลือกหน่อยครับเลือกให้มันเหมาะกับของกับกับสไตล์การเล่นของคุณถามว่าก็หนูไม่เคยเล่นหนูไม่มี
อืม อืมอืม
แล้วจะไปเลือกให้มันเหมาะได้ไงไปลองครับ
อืม อืม
ที่ที่เล่นที่ที่มีเซิร์ฟสเก็ต
อืม
ที่ที่มีสเก็ตบอร์ดทุกคนน่ารัก
อืม
เข้าไปลองได้เดินไปงงๆบอกว่าไม่เคยเล่นเลย
อืม
มันเป็นยังไงมาเรายินดีจะคุยครับเราขี้โม้ครับเด็กสเก็ตขี้โม้ยินดี
อืม <laughs> เอ้ยแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าไอตัวเซิร์ฟเนี่ยมันมี
สองระบบ
ระบบอ่าสองระบบอ่าขอดูเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นระบบอะไรนะ
อ่า เมื่อกี้อ่าตัวนี้คือ bushing
อ่า bushing bushing อ่าตัวนี้ bushing อ่ามาเลยอ่า
เนี่ยเราจะ ให้ดูก่อนมันระบบ bushing นี่ครับการแตกต่างอย่างนี้
อ่าแล้วอีกตัวหนึ่งคือ
ตัวต่อไปจะเป็นระบบสปริง
อ่า
ระบบสปริงนี่
อันนี้คือ bushing ใช่ไหมอันนี้คือสปริงอ้าวแล้วแล้วแล้วยังไงมันต่างกันยังไง
อ่า อ่าโอเคนี่เมื่อกี้เราดูอันนี้เป็นอ่าระบบไอ้นี่ใช่ไหมครับระบบ
อืม
bushing
อืม
อ่าอย่างนี้ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งของเซิร์ฟสเก็ตที่มีณตอนนี้ผมไม่รู้ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีระบบอื่นด้วยไหมนะครับ
อืม อืม
แต่บ้านเรานะตอนนี้ก็จะมีสองระบบเป็น bushing กับสปริงเมื่อกี้เราดูกัน
อืม
bushing กันไปแล้วต่อมาก็เป็น truck สปริง truck สปริงก็คือเนี่ยครับมันจะมีสปริงซ่อนอยู่ข้างในหนึ่งตัว แล้วก็สปริงมันก็จะยึดเจ้า hanger ด้านบนไว้กับ base plate นี่
อืม
สไตล์การเล่นของ truck สปริงก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบตอบสนองเร็ว
อืม
ให้ตัวได้เยอะ แล้วแต่ยี่ห้อนะ
อืม
แล้วแต่ยี่ห้อ
อืม
บางยี่ห้อก็ให้ตัวได้เยอะ บางยี่ห้อก็ให้ตัวได้น้อย
อืม
ก็มันให้ตัวได้เยอะให้ตัวได้แล้วแต่ยี่ห้อน้อยเยอะ แล้วก็จะตอบสนองเร็วกว่า bushing
อืม
แต่จะมีในเรื่องของความกระด้างที่ฝ่าเท้า ซึ่งความกระด้างแบบนี้ถามว่าเราจะจับได้เมื่อไหร่อันนี้ก็คือแล้วแต่เลยครับ คุณเล่นยิ่งนานคุณก็จะยิ่งรู้สึกเอง ไม่ต้องรีบเพราะค่อยเล่นไปเดี๋ยวความรู้สึกพวกนี้มันจะค่อยขึ้นมา ถ้าถามว่าส่วนตัวผมเนี่ย bushing กับสปริงอันไหนเล่นดีกว่ากัน
อืม
แล้วแต่ชอบครับ
อืม
แต่ถ้าส่วนตัวผมเลยอ่ะผมชอบ bushing
ความแตกต่างของมันคือที่เห็นได้ชัดเจนนี่คือมันต่างกันยังไง
ถ้าการใช้งานเลยใช่ไหม
อ่าการใช้งานการใช้งานอ่า
การใช้งานเลยไอเนี่ย bushing เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ feel คล้ายๆแบบว่า นิ่มนวลเด้งเด้งดึงดึงตอบสนองปานกลาง
อืม
slalom ได้ระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่จะไม่จะไม่สวิสวัสเท่าไหร่
อื ม
คือถ้าไปแข่ง slalom เข้ากรวยสั้นๆ แคบๆ สมมติแบบ
อืม
ยี่สิบกรวยใช้เวลากี่วิ
อืม
ตัว bushing ก็อาจจะช้านิดนึง
อืม
เพราะว่ามันจะเด้งเด้งดึงดึงเนาะ มันจะไม่สุดไปสักทางหนึ่งอ่ะ
อืม
มันจะเด้ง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 มันก็จะดึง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 ไปมาหน่อย
อืม อืม อืม
ตอบสนองกลางๆ แต่ถ้าเป็นสปริงเนี่ยมันจะเข้าไวตอบไวด้วยความที่มันเป็นเหล็กดึงไปดึงมาเนาะ
อืม
มันก็จะเข้าเร็วสปริงอ่ะมันคืนตัวเร็วคลายเร็วคืนเร็ว
อืม อืม
มันก็จะเข้าไวเล่น
อืม
wave bank อาจจะเล่นสนุกกว่า bushing
อืม
เข้ากรวย slalom อาจจะสนุกกว่า bushing ตอบสนองไวแต่มันจะกระด้างนิดนึงกระด้างฝ่าเท้าไม่ได้กระด้างในเรื่องของร่างกายเนาะ
อืม อืม
มันจะกระด้างที่ฝ่าเท้าที่ฝ่าเท้ามันจะเป็นอารมณ์แบบสั่นๆอยู่ตลอดเวลาที่เท้า อันนี้คือไม่รู้ใครจะรู้สึกไหมแต่ผมมารู้สึก
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าชอบ bushing มากกว่าเพราะมันนิ่ม
อืม
แต่ถามว่าสปริงมันก็เล่นสนุกไหมสนุกแหละ มันเล่นสนุกทั้งคู่ครับแล้วแต่ชอบเลยแต่แค่ผมแค่บอกว่าส่วนตัวผมชอบ
อืม
bushing แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยก็จะถูกออกแบบให้เหมาะสำหรับการเล่นแบบเซิร์ฟสเก็ตนะก็คือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ อย่าง truck หรือระบบอะไรของเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยก็จะถูกออกแบบให้สามารถเลี้ยวได้ดีกว่านะฮะสามารถเข้าโค้งได้ smooth อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากความนิ่มของระบบ truck นะแล้วก็ตัวเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยก็จะมีน้ำหนักมากกว่าสเก็ตบอร์ดนะครับดังนั้นเนี่ยจึงไม่เหมาะต่อการเอาไปกระโดดนะคือถามว่าเอาไปกระโดดได้ไหมมันกระโดดได้แหละแต่ด้วยความที่มันหนักกว่า มันก็จะเอาไปกระโดดได้ไม่ดีเท่ากับสเก็ตบอร์ดนะฮะซึ่งตัวสเก็ตบอร์ดเนี่ยระบบต่างๆของมันเนี่ยก็จะถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเล่นในแบบของสเก็ตบอร์ดเลยนะครับนอกจากนี้นะฮะการเอาแผ่นไปเล่นข้ามประเภทเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้ด้วยนะอย่างถ้าเกิดว่าคุณจะพยายามเอาสเก็ตบอร์ดเนี่ยไปปั๊มแบบเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยตัว truck เนี่ยก็อาจจะรับภาระหนักนะฮะในการโยกไปโยกมานะทำให้ truck อาจเกิดความเสียหายได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดคุณพยายามเอาแผ่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยไปกระโดดอ่ะด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะกว่าหรือว่าระบบ truck ของมันเนี่ยไม่เหมาะกับการกระโดดนะการที่คุณฝืนเอาไปกระโดดบน ramp สูงเนี่ยก็อาจจะทำให้ระบบ truck เนี่ยเกิดความเสียหายได้อย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยจึงสามารถสรุปได้เลยนะฮะว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยก็ควรจะเอาไปเล่นในแบบเซิร์ฟสเก็ต ส่วนสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็ควรจะเอาไปเล่นในแบบของสเก็ตบอร์ดมันสามารถเล่นข้ามประเภทได้แต่ว่ามันไม่เหมาะครับดังนั้นจะเล่นอะไรเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะกับแบบนั้นดีที่สุดครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะกำลังฝึกเซิร์ฟสเก็ตอยู่นะครับก็สามารถไปดูคลิปสอนไถและสอนเลี้ยวได้นะซึ่งผมก็เคยทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ในนี้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อที่เวลาทางช่องมีคลิปเนื้อหาโดนๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่าคำหวานที่ออกจากปากนับหมื่น สื่อถึงความหื่นที่อยู่ในใจนับล้าน เอาว่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ที่นี้คลิปหน้าแล้วกันครับ